Good morning ตอนเช้าค่ะ วันนี้นะคะเรามานอนอีกที่หนึ่งนะคะ ซึ่งจะเป็นเอ่อโรงแรมที่รวมอาหารเช้านะคะ ก็คือที่นี่ก็คือแบบอ่าวิวสวยมากๆข้างบนนะ แต่เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ และแล้ววันนี้ก็คือเป็นวันที่เราจะกลับแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเราเที่ยวทั่วหมดแล้วนะคะ แต่ตรงหน้านี้เรายังไม่เคยแบบเดินไปเที่ยวเลยนะ <laughs> วันนี้น้องจะพาพี่ๆเดินไปเที่ยวข้างหน้านี้นะคะ ตอนนี้ขอกินก่อนตอนเช้าเนาะ อ่า ตรงนี้ที่เราอยู่ก็คือป่าตองนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปเที่ยวที่หาดป่าตองนั่นเอง โอเค ตอนนี้ผู้ฟองกินอะไรเอ่ย นี่ มีหมู <laughs> หมูหวานอ่า มันหมูนะคะ ของชอบ แต่ว่ากินน้อยๆก็พอ ตักมาซะเยอะเลย ไปกินน้อยๆก็พอ อืม อร่อยนะ มีความหวาน ขอตัวไปกินข้าวก่อนค่ะ อาหารเช้าก็คือเต็ม เต็มไปหมด แล้วแต่ว่าเราจะเลือกอะไร มีทุกอย่างที่บุฟงไม่เคยกินเลย อยากกินไปทั้งหมดเลย ก็เลยตักอันทีละนิดทีละนิดนะคะ จะเที่ยวกินทั้งหมดนี้เลย <laughs> ค่ะ ก็มีทุกอย่างเลย อิ่มท้องแล้วนะคะ ก็เดินเที่ยวกันต่อค่ะ ตอนนี้เราจะไปกันที่หาดป่าตองนะคะ อ่าเดินออกจากที่โรงแรมมาก็ใกล้ ใกล้มากตรงนั้นเองนะ พอพอที่เออบัวฟองพอเดินได้ค่ะ นิดหน่อย <laughs> รายการนี้นะคะ นี่ค่ะ เราต้องมาถ่ายป้ายนี้นะ เพราะว่าป้ายนี้มันเป็นป้ายป่าตอง รอคิวยาว เราไปดูชายหาดตรงนี้ว่าจะใสสวยงามขนาดไหนนะ ว้าว ถ้าเราตากเหมือนฝรั่งเขาเราจะดำขนาดไหน ขนาดไม่ตากนะ เซ็ตตัวมากเลยนะเนี่ย แต่ว่าดำไม่ปีอะ เฮ้ยดอกไม้เขาต้อนรับเราหรือเปล่า น้ำใส คนอ้าเปียกละ คนคนเล่นน้ำเยอะมากเลยอะดูตรงกลางสิ เล่นอันนั้นไหมเล่นอะไรแบบ อันที่ขึ้นไปอะเขาเรียกว่าอะไรนะลอย นี่ไง เลย ตรงนั้นแหละ โอ้เรียบร้อย โอ้โหเห็นบรรยากาศแบบทะเลเต็มนั่นเลยนะ แต่ว่าเราขึ้นเครื่องบินก็เห็นอยู่นะ เราขึ้นเครื่องก็เห็นอยู่ แต่จะไกลนิดนึงว้าวคลื่นมันแรงมากเลยเนาะ เดี๋ยวมีครั้งหนึ่งที่แบบว่าคลื่นขึ้นแบบออกมาแบบแรงมากถึงที่ตึกเลยเหรอ คนเล่นน้ำแต่เช้าเลยอะ อากาศมันก็พอดีนะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ตอนเนี้ย เขาก็เล่นน้ำกันแล้ว แค่ได้มาสูดอากาศที่ หาดป่าตองนะคะก็ชื่นใจแล้ว ตอนนี้เราก็จะกลับแล้วเพราะว่าเออจริงๆอะตรงนี้นะรอบๆนี้นะเที่ยวตอนกลางคืนอะเหมาะที่สุดสำหรับแบบแสงสีอะไรเงี้ยเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็เงียบเงียบเหมือนที่เห็น <laughs> ไม่มีอะไรมีหาดแล้วก็อ่าเล่นน้ำ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศข้างบนสวยๆนะคะน้องจะพาไปแต่น้องก็พูดว่าสวยๆแต่ว่ามันจะสวยหรือเปล่านั่นเองทุกคนต้องไปดูตามน้อง อ่าเนอะ ฮัลโหล มาดูกันนะคะ กลิ่นหอมมากเลยอะ ตรงไหนอะนู่นไง วิวสวยมาก ว้าว ไหนอะทะเลฝั่งไหน วิวสวย เห็นทะเลเห็นไหม
เราต้องเดินไปดีกว่าไปไปตรงนู้น
นี่เหรอ
อืม
เห็นวิวทะเล อ่ะมันจะเป็นแบบ เห็นสระแล้วก็เห็นวิวทะเลด้วยอะไรเงี้ย เนาะ แต่มันหันหน้าไปฝั่งนี้นะ พร้อมเลยนะแต่งตัวพร้อมเลยพร้อมที่จะลงน้ำ <laughs> แต่ว่ามันก็จะมีที่ตื้นอยู่นะที่ตื้นนิดนึง ก็ เดี๋ยวเราลงไปดู โอเค คนนี้ หนาว ไม่อยากให้หน้าเปียกอะ อยากว่ายแบบอะไรเงี้ย ถ้าว่ายแบบอัน ลงข้างล่างก็เป็น เหมือนที่อัน เรียบร้อย แช่แช่จนหนาวอ่ะตอนนี้ลมมันพัดด้วยอ่ะก็เลย ไม่ค่อยเหมาะกับการเล่นน้ำเท่าไหร่ อ่ะ คิดว่ามันจะหันหน้ามาฝั่งนี้จริงๆมันล็อกข้างๆเนาะ แต่ว่าอันนั้นสวยมากเลยนะ ตึกอัน โรงแรมนั้นอะ มันจะเห็นหันหน้าไปฝั่งนู้นเลย สวยงาม ค่ะ พาดูวิวสวยๆนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ มันจะมีวิวข้างบนด้วยนะ เราเล่นน้ำแล้วก็สามารถถ่ายข้างบนลงมาได้นะ มันเหมือนที่เราเคยถ่ายโรงแรมนั้นอะแต่ว่าหาดนี้จะใหญ่กว่าอันนั้นนิดนึง ค่ะ เดี๋ยวก็จะกลับแล้วค่ะ เดี๋ยวเดินทางไปกับน้องนะคะ ซึ่งเดินทางวันนี้นะคะ เราเดินทางตอนค่ำนิดนึง แต่ว่าใช้เวลาจากป่าตองนี่ไปสนามบินก็ไกลมาก เราเราแบบว่าจองโรงแรมผิดไปค่ะ จริงๆอะมันควรที่จะจองโรงแรมที่ ในภูเก็ตนะคะ มันจะได้เดินทางง่ายสะดวก แต่อันนี้เราจองป่าตองก็เลยต้องเดินทางจากป่าตองไปสนามบินอีก มันจะใช้เวลานานนิดนึงก็เลยต้อง อ่า เราต้องแบบเอ่อเผื่อเวลาไปเช้านิดนึงค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวก็จะเช็คเอาท์ออกแล้วค่ะ ให้เห็นบรรยากาศสวยๆ มาถึงสนามบินแล้วค่ะ <laughs> วันนี้มาเช้าหน่อยนึงจะได้ไม่ต้องรีบนะคะ เฮ้ยถือคือบ่าวมันน้องนี่เอง เอากระเป๋าอะไรมาเยอะแยะเนี่ย ตอนตอนมาไม่ขนาดนี้นะจ๊ะ คิดว่าตอนกลับทำไมเต็ม แล้วก็หนักด้วย โอเค ทางเข้า เราไปเช็คอินก่อน แล้วก็ค่อยหาอะไรกินกัน ปะตอนนี้จะเป็นบ่ายสามโมงกว่าๆแล้วนะคะ นี่ค่ะ เรามานั่งกิน ของกินหรือว่ากับข้าวนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ เฮ้ยมันเห็นสนามบินข้างๆเนี่ย เห็นแบบเครื่องบินเนี่ย เนาะแบบชิลอะ <laughs> เห็นเครื่องแบบคลื่นด้วยอะไรเงี้ย
ทะเลด้วย
ทะเลก็อยู่โน่นใช่ปะ
นู่นไงเห็นไหมต้นทะเลอ่ะ
อ๋อเออเออใช่ใช่
อันนี้คือทะเลหมดเลยเนี่ยเนี่ยแต่แถวต้นไม้เนี่ย
ใช่ก็ก็ตอนที่เราลงอ่ะ เราก็คิดว่าจะเห็นเมืองไงตอนนั้นอ่ะมันเห็นทะเลเอง นี่ทะเลอยู่ตรงนี้ ค่ะรอเอ่อสั่งกับข้าวไว้ เพราะว่า เดี๋ยวก็จะขึ้นเครื่องแล้วค่ะ ยังไม่ได้กินอะไรมาเลยกันตอนเที่ยงเนาะ ตื่นเต้นจังเลยจะขึ้นเครื่องทีไรตื่นเต้นทุกที นี่คือเอ่อสุกี้หมูน้ำหมูนะคะสุกี้น้ำหมู แล้วก็เหลือข้าว ค่ะ แล้วสั่งอะไรไว้ไม่รู้พี่หลงตีน <laughs> ค่ะ เติม เติมพลัง อืม ต้องอิ่มท้องไว้ก่อน โอ้โห สั่งอะไรแบบแซ่บๆเลยนะคะ เนี่ย ส้มตำ อร่อยมากเลยร้านเนี้ย อันนี้ก็แซ่บๆ สั่งข้าวมาอีกจาน <laughs> นี่หิว ต้องกินแบบแซ่บๆแบบนี้เนาะ
ไม่ต้องลาดก่อนนะ
อืม ว่า จิ้มจุ่ม ทุกที่ ขอตัวกินข้าวก่อนค่ะเดี๋ยวก็ขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพแล้วจะไปไหนต่ออีกบัวฟอง สนามบินที่นี่สะดวกมากเลย ขึ้นมากินของกินข้างบนแล้วก็ลงไปเช็คอินข้างล่างอ่าสามารถรอนานๆได้เราไม่ต้องกลัวตกเครื่องมาก่อนเลยมาก่อนเลยเดี๋ยวจะเหมือนแบบเออบ้านนอกตกเครื่องอะไรเงี้ย <laughs> ค่ะก็ อันนี้นะคะเพิ่งกินข้าวกันเสร็จค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะลงไปเช็คอินแล้วนะคะ ถ้าเชียงตุงมีสนามบินแบบใหญ่โตแล้วขนาดนี้จะสะดวกมากๆเลยแต่ว่าได้ยินข่าวมาว่าที่เชียงตุงจะมีสนามบินนานาชาติ ไม่แน่ใจว่าตอนไหนนะคะได้ยินข่าวมาว่า เนาะ ถ้ามีคงดีค่ะ ดีมากๆอ่ะคงดีไม่ใช่ดีมากๆ <laughs> แต่ว่าไม่รู้ว่าตอนไหนนั่นเองค่ะ เข้ามาแล้วค่ะเครื่องดีเลย์ต้อง รอ ประมาณหนึ่งชั่วโมง ล่าช้ามากโอ้ย เราก็มานานแล้วนะ <laughs> มานานแล้ว ก็เลยรู้สึกว่ามันช้าก็ต้องรอค่ะรอต่อไป โอเค
The new expect departure time would be seven ten
<laughs> ดีดีพี่หลงตุ้ยจะให้หนักมากอะ กระเป๋า เครื่องรีเลย์นะคะเราต้องรอไปหนึ่งชั่วโมง โอ้พอปวดหัวเลยอ่ะ กินแล้วก็กินอีกกินแล้วกินอีกเรานอนนี่ที่นี่เลยไหมพรุ่งนี้ค่อยไป ง่วงอ่ะ อิ่มแล้วก็ง่วงพอไม่กินก็คือหิว อ๋อ ประมาณแบบกินไม่เกรงใจชาวบ้าน <laughs> หิว อยากกินอะไรแบบแซ่บๆแล้วก็อุ่นๆนะฮะก็เลยหันไปเห็นมาม่าอันนี้แหละของชอบ <laughs> จัดเลย
ถ้าได้กินอีกรอบนี่ไม่ไปนะนอนเนี่ย
ตอนนี้เลย ข้างในนี่ก็คือหนาวมากเลยเสื้อ เสื้อกันหนาวเสื้อแบบยาวมีไหนก็คือเอามาใส่หมดสงสารพี่หลงตุ้ยใส่ขาสั้นใส่แขนสั้น แต่ว่าก็ต้องอดทนเพราะว่า ไม่เตรียมเอง เฮ้ย จะไปนอนเหรอ เดี๋ยว สงสารพี่หลงตุ้ยนะคะกำลังจะออกแล้วค่ะ โอเคถึงเวลาละ เจอกันที่กรุงเทพ
มาโลเหมือนเก่าเลย
อ๋อเออเจอกันที่กรุงเทพ ค่ะ คนก็รออยู่นะ เขาก็รอน่าจะสายกว่าเราแล้วเนี่ย
เขาก็รอเหมือนเราแหละ
อาจจะนานกว่าเราก็ได้
อาจจะนานกว่าเราก็ได้
ใช่ โอเคค่ะ จากปกติจะออกหนึ่งทุ่มสิบนาทีนะคะรีเลย์มาสามทุ่มสามสิบนาทีโอ้โห my god ถึงเครื่องแล้วนะคะ ก็นั่งนอนกัน ถึงกรุงเทพแล้วว่ากันใหม่ ง่วงมากไม่ไหว สัปดาห์เดี๋ยวตีตาแดง โอเคเดินทางค่ะเดินทางเดินทางอย่างปลอดภัย ฮะ
ชั้นหนึ่งไง
นี่
ชั้นหนึ่งไง
ชั้นสอง เราก็ขึ้น <laughs> ขึ้นขึ้นซะเหนื่อยเลย ไป โอเคไปหาแท็กซี่กัน แล้วก็เดินไปเดินมานะคะไม่ดูป้าย มั่นใจในตัวเอง ค่ะ
เข้าช่วงแล้วขึ้น
อืมก็บอกแบบนี้เธอก็ขึ้นมาไงหรือว่าเดินไปฝั่งนี้ อ่า ที่เทมันใกล้ๆแล้วก็เดินไปสุดหนทาง นี่ <laughs> รถแท็กซี่
มองเลยว่าที่เราเราติดเลย
หลับอยู่ค่ะ ง่วง เราต้องต่อแถวหรือเปล่าเพราะว่าคิวยาวมากเลย
คนเดียววันนี้
ออกคนเดียวเลย โอ้นี่ไงรอคิว อ่ะอ่ะ <laughs> รอคิว คิวยาวค่ะ ง่วง เท่าไหร่
เจ็ดสิบ
โอ้ หกเก้า เหลือตั้งสี่สิบกว่า คิวอะ <laughs> หกเก้าห้า แล้วก็ บวกอีกห้าก็เจ็ดร้อยเจ็ดร้อย อ๋อสี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดคิวค่ะ ตื่นได้แล้วไม่ต้องนอนอะ ฮ่า ก็ถ้าเราไม่หลงเราก็อาจจะออกไปแหละ
ไปก่อนนะ
ใช่เพราะว่าวิ่งก่อนใครอะออกมา
ที่ช่องสี่ค่ะ
ถึงแล้วก็จะมีแท็กซี่เรียงกันเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็เราก็ได้แท็กซี่แล้ว ขึ้นกันค่ะ โอเค ขึ้นเลย กลับห้องแล้วง่วงมาก ถึงห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ อ่า การเดินทางครั้งนี้นะคะ <laughs> มีอุปสรรคหลายอย่าง ก่อนกลับนะคะ ก็เราก็กลับมาถึงห้องอย่างปลอดภัยนะคะ ก็ อ่า ตอนนี้คือง่วงก็ง่วงค่ะ หิวก็หิว คือ สองอย่างมันรวมกันอะรู้สึกแบบ เหมือนเหนื่อย อืมกินข้าวมันไก่ค่ะ
มันแว่นออกไปเลย
เข้าได้ที่สิบสี่ชั่วโมง
ผมฟังแว่นออกไปเลย
เซเว่นอีเลฟเว่น
แว่นออกเลยดิ
อ๋อลืมเมื่อกี้ก็ถามว่า
ลืมเหรอ
แว่นอยู่ไหน ตอนเดินลงจากเครื่องบินอะ แว่นอยู่ไหนจริงๆใส่หัวไว้คิดว่าลืมไว้ข้างข้างใน โอเคค่ะ บัวฟองก็จะขอตัวลาไปพักผ่อนก่อนค่ะ แล้วก็ ในวันพรุ่งนี้จะพาไปเที่ยวไหนก็รอติดตามรับชมนะคะ การเที่ยวภูเก็ตครั้งแรกของสองพี่น้องนะคะ ก็อาจจะแบบ ไม่มีประสบการณ์อะไรสักอย่างนะคะ เริ่มต้นแบบ เอ่อเดินทางครั้งแรก แต่ก็ จะได้มีความรู้เนาะ ก็มีความรู้เพิ่มเติมอะไรเงี้ย เราไปเที่ยวอีกเมืองอีกที่หนึ่งอะไรเงี้ยเนาะทุกคน ก็สำหรับ อี พี นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนจบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกับน้องด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ได้เจอกันนานๆอีกแน่นอนนะคะ อยู่ไทยนานๆไปเลยรัวๆ <laughs>